กระบี่จัดมหกรรมลูกปัดอันดามันเชื่อมอารยธรรมโลก Andaman Beads Fairs 2025 ส่งเสริมศักยภาพด้านท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรมปลุกกระแสความนิยมลูกปัดซอฟต์พาวเวอร์กระบี่ ที่ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามัน อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ นายอังกูล ศรีลาเทวากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมลูกปัดอันดามันเชื่อมอารยธรรมโลก
เปลี่ยน สู่เครื่องหมายแห่ง ศรัทธา
Andaman Beads Fairs 2025 โดยมีนางสรินทิพย์ศรีลาเทวากูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่
ลูกปัด ไม่เพียงเพื่อตกแต่งให้สวยงาม
พร้อมด้วยนายชัยวุฒิครุฑมาศพัฒนาการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการแขก ผู้มีเกียรติสื่อมวลชนประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมพิธี
ไปยังท่านผู้ชมที่
รัฐบาลไทยได้ประกาศให้กระบี่เป็นหนึ่งในสามเมืองศิลปะของประเทศไทย เมื่อปี 2560 เนื่องจากมีพื้นที่บุคลากร และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างสรรค์กิจกรรมด้านศิลปะและวัฒนธรรมจุดเด่นด้านโบราณคดีของกระบี่
ในการเปิดงานในหนึ่งในสาม
คือการค้นพบลูกปัดโบราณในอำเภอคลองท่อมทำให้เกิดความสนใจในมรดกทางวัฒนธรรมนี้มากขึ้น
ของเมืองศิลปะ ในประเทศ ที่มีพื้นที่อุปัตโบราณ ในพื้นที่บริเวณอำเภอคลองท่อม
จึงมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานคลองเพื่อรวบรวมลูกปัดโบราณที่ขุดพบและถ่ายทอดเรื่องราวความสำคัญทางประวัติศาสตร์รวมทั้งการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมข้อมูลลูกปัดโบราณจากทั่วประเทศทำให้จังห
หน้าสำนักงานจังหวัดกระบี่ ในอำเภอเมืองกระบี่ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ นะครับว่า การจัดงานในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญ
วัดกระบี่เป็นทั้งจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมที่ผสมผสานมิติของธรรมชาติและโบราณคดีได้อย่างลงตัว
ที่จะ รวมทั้งการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าจังหวัดกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลักคือทะเลอันดามันที่มีทรัพยากรและแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติสวยงามซึ่งมีห้วงเวลาของการท่องเที่ยวนอกจากนี้ยังมีวิถีชุมชนศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายจึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรม
ที่สำคัญก็คือเป็นการ บูรณาการกัน จากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ
ค่ะแล้วก็ในลำดับถัดไปนะคะ
ที่เชื่อมโยงศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันจากกระแสความนิยมลูกปัดโบราณซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่รู้จักและเป็นทางเลือกใหม่ของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติสา
ท่านพัฒนาการจังหวัดค่ะจะได้มอบของที่ระลึกให้แก่ท่านประธานในพิธีค่ะ เชิญท่านถ่ายทอดสดนะคะผ่านเพจกระบี่ทีวีออนไลน์ และเพจบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะคะ
มารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนมากขึ้น
นี่
ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่ร่วมกับเทศบาลเมืองกระบี่บริษัทประชารัฐรักสามัคคีกระบี่วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดและสมาคมท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดกระบี่บูรณาการจัดมหกรรมลูกปัดอันดามันเชื่อมอารยธรรมโลก Andaman Beads Fairs 2025 ร่วมกันระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 สิงหาคม 2568 มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและส่งเสริมศักยภาพด้านท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรมสร้างกระแสความนิยมลูกปัดโบราณให้เป็นที่รู้จักและสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีพร้อมทั้งการบริการด้านการท่องเที่ยวที่สร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมและสร้างรายได้จากการจำหน่ายสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดกระบี่โดยกิจกรรมภายในงานมีการออกบูธจำหน่ายการจัดแสดงและจำหน่ายลูกปัดสินค้าชุมชนโอท็อปอาหาร
เปลี่ยน สู่เครื่องหมายแห่งศรัทธา ลูกปัด ไม่เพียงเพื่อตกแต่งให้สวยงาม
ศรีลาเทวกูลค่ะ
พื้นถิ่นกิจกรรมสาธิตเวิร์กช็อปลูกปัดดง
แล้วก็จะกล่าวรายงานต่อท่านประธานโดยท่านพัฒนาการ
หานอศิลปะการแสดงดนตรีโฟกซองการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมจัดโปรแกรมเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันกิจกรรมเวทีเสวนา
ท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดงานในหนึ่งในสาม ของเมืองศิลปะในประเทศ
ตามรอยลูกปัดโบราณสู่การขับเคลื่อนกระบี่ซอฟต์พาวเวอร์และกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกคนกระบี่สวมผ้าไทยใส่ลูกปัดโบราณ
ที่มีพื้นที่ เปลี่ยนสู่เครื่องหมายแห่งศรัทธา ลูกปัดไม่เพียง